ก็อยากจะ ได้ทราบความเป็นไปของสวนโมก ที่ว่าได้ทำงานก็นี่แหละ ก็ตามวัตถุประสงค์จุดหมายวางไว้แล้วนี่ จะทำงานก็เพื่อประโยชน์สุข แก่ประชาชนเนี่ยก็เข้าหลัก ว่า พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์สุขของพหุชน เพื่อเกื้อการุณแก่ชาวโลกทั้งหมด อันนี้เป็น จุดหมายความมุ่งหมายอุดมคติของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัส ตั้งแต่เริ่มส่งพระสาวก รุ่นแรก60 องค์ไปประกาศพระศาสนาก็พุทธพจน์เนี่ย แล้วก็เวลาจะมี กิจใหญ่ๆตรัสกับพระ เอาง่ายๆพระสารีบุตร จะ แสดงสังคีติสูตรอ้าวก็ปรารภเรื่องนี้ ปรารภจากที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ให้มา ภาษาเก่าเขาเรียกว่าร้อยกรองพระธรรมวินัยก็เอาธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เนี่ย เอามา ลำดับ จัดหมวดจัดหมู่เป็นหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4อะไรไปเนี่ยอย่างสังคีติสูตรก็มีแค่หมวด10แล้วก็แสดง ให้พระ ฟังเป็นตัวอย่างไว้ว่าสังคายนาอย่างนี้ อันนี้ที่ทำไปนะก็เพื่ออันเนี้ย เพื่อพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะเนี่ย อันนี้เป็นหลักทั่วไปตรัสเรื่อยแหละนะ เพราะนั้นก็เป็นอุดมคติที่ชาวพุทธควรจะยึดถือกัน อาตมานะ ก็เลยเขียนไว้ ในพุทธธรรม ก็จุดหมายพุทธศาสนาสำหรับตัวบุคคลคือนิพพาน นะ นิพพานก็ดับตัวตน ถ้าพูดภาษาธรรมดา ดับตัวตนดับตัวตนก็ดับความเห็นแก่ตัว <laughs> ไม่มีเหลือนะ ที่หลวงพ่อพุทธทาสแต่บอกดับตัวกูของกูนะ ไม่มีแล้ว ตัวกูของกูเพื่อกูไม่มี ทีนี้ก็ เหลืออย่างเดียวก็เพื่อโลกใช่ไหม อันเนี้ย จุดหมายพุทธศาสนาไม่ไปบรรจบกัน ส่วนตัวก็ จบ หมดตัว นะ ระดับหมดตัวตนเพื่อตัวตนไม่มีก็กลายไปว่า ต่อไปนี้ก็ทำเพื่อโลกอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นที่เราทำงานกันนี้ก็เพื่ออุดมคติของพุทธศาสนา จุดหมายพุทธศาสนาก็อยู่ที่นี้ที่เรามา บำเพ็ญการปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆกันเนี่ย ก็เพื่อจุดหมายเนี่ยนะ ทีนี้ก็ วันนี้เรามานึกถึงงานการที่ทำทาง พระศาสนาเนี่ยมันก็มีมากมาย แต่ที่อาตมามานึกปัจจุบันเนี่ย มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเยอะ เราน่าจะมาเอาใจใส่กัน คือเราไม่ได้ทอดทิ้งเราเอาจริงเอาจังกันอยู่พอสมควร มีการปฏิบัติธรรม มีสำนักปฏิบัติธรรมอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นมากนะ ด้านนี้ก็รู้สึกว่าแพร่หลายเยอะ แต่พร้อมกันนั้นถ้าไปดูด้านหนึ่งนะ สำหรับ พุทธศาสนาของชนหมู่ใหญ่ ต้นถึงชาวบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆเวลานี้ทั่วๆไปนะเอาด้านหนึ่ง คนจำนวนมากเนี่ยมองเห็นวัดไม่น้อยเลย เป็นแค่ที่ทำพิธีเผาศพ <laughs> เป็นที่เขาจะไปก็เมื่อไปเผาศพนะ ไม่มีเหตุอื่นที่จะต้องไปเลยนะ นี่คือสภาพของพุทธศาสนาด้านหนึ่งนะ เรื่องใหญ่ทีเดียวแหละ มันจะอยู่ได้ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละนะ ทีนี้ เราไปดูต่อไป ตามหมู่บ้านชนบททั้งหลายมากมาย เป็นยังไง แต่ก่อนเนี้ย วัดเนี่ยแต่ละวัด เป็นวัดของชาวบ้านเป็นวัดของหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ตำบลนี้ พวกเรามีวัดชื่อนี้วัดนี้เป็นของเรา มีความผูกพันกัน มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาเขาได้ประโยชน์ เด็กพอ7 ขวบก็ไปวัดแล้วนะ ถ้ายังไม่ไปอยู่วัด ก็ หนึ่ง ก็ไปเรียนหนังสือเล็กๆน้อยๆกับหลวงพ่อหลวงพี่ที่วัดบ้าง หรือไปส่งปิ่นโต <laughs> ไปส่งปิ่นโตแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นเด็กวัด ก็ไปเล่นกันที่ลานวัด <laughs> สนุกสนานพระก็ดูแลได้โอกาสก็เรียกมาสั่งสอนแนะนำให้ธรรมะอะไรต่างๆไป การศึกษาก็เป็นไปในชีวิตประจำวันเด็กก็มีความรู้สึกผูกพันกับวัดตั้งแต่เล็กๆบางทีเกิด7 ขวบก็บวชแล้วบวชไม่นานก็ได้บวชนานต่อไปก็ได้ ไม่อยู่นานก็สึก สึกแล้วก็ไปมาอยู่กับวัดนั่นแหละ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ ปัจจุบันนี้เป็นยังไง วัดกับบ้านเนี่ยมันจะแยกกันแล้วใช่ไหม นะ ชาวบ้าน ไม่รู้สึกว่าวัดเป็นของฉัน ชาวหมู่บ้านไม่รู้สึกว่าเป็นของหมู่บ้านถ้าอย่างนี้ก็ สัญญาณอันตราย แล้วก็โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ เขามีการศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียน เวลาเขาไม่ค่อยได้ไปวัด แต่เวลาไปวัดเขามองวัดยังไงภาษาสมัยใหม่เขาเรียกแปลกแยก คือเขาไม่รู้สึกว่าเขามีอะไร สัมพันธ์กับวัดนี้วัดนี้เป็นอะไรของเขา <laughs> นะที่เขาจะเกี่ยวข้องเอ๊ะนี่วัดนี้มีเพื่ออะไรมีไว้ทำไม อะไรอย่างเงี้ยแปลกแยกเลยนะ เนี่ย อันตรายเหล่านี้มันเริ่มมานาน เป็น 20-30 ปีแล้วนะ การประมูลว่าพระ <laughs> เคยได้ยินไหม การประมูลพระเนี่ยมันมีมา สักโอ้อาจจะ30 ปีแล้ว เนี่ยเอาพระไปอยู่มีการให้ข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบอะไรทำนองเนี้ย เนี่ยสัญญาณอันตรายมานาน อาตมาว่า เราจะฟื้นฟูช่วยพุทธศาสนาและบำเพ็ญประโยชน์สุขประชาชน เวลานี้จะต้องเน้นเรื่องคนระดับชาวบ้านหมู่บ้านเนี่ย ทำไงจะให้เขาเข้าสู่ธรรม เรามีสำนักปฏิบัติธรรมมากมายเป็นของ ราชการสนับสนุนด้วยนะ มันก็น่ายินดีมากที่ขยายเผยแพร่ไป แต่มองอีกด้านหนึ่งเนี่ย อาตมาเขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องสำนักปฏิบัติธรรมวันนี้จะแจกด้วยนะ สำนักปฏิบัติธรรม มามีในชนบท เป็นสำนักปฏิบัติดีโอ้มีคนสนใจญาติโยม มาจากเมืองจากกรุง เนี่ย โดยมากมาจากเมืองจากกรุง คนถิ่นนั้นน้อย และ พอใช้คำว่าสำนักปฏิบัติธรรม แล้วมาอยู่อย่างนั้น ปฏิบัติตัวอย่างนั้น ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยหรอก เขามองอ๋อ ที่ว่าปฏิบัติธรรมคืออย่างนี้นะ มาใส่เสื้อนุ่งห่มอย่างนี้มาเดินอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม เอ๊ะอย่างนั้นพวกเราไม่เกี่ยว ปฏิบัติธรรมนี่เราไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะนั้นเรื่องปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องของเรา ชาวบ้านก็สบาย <laughs> บอกว่า เรารู้แล้วไอ้ปฏิบัติธรรมคืออะไร ก็คือเนี่ยอย่างที่พวก คนมั่งคนมีคนชาวเมืองเขามาเนี่ยนะแล้วก็มาทำกันอย่างเงี้ย แล้วพวกเราไม่เกี่ยวเลย เราก็อยู่กันแบบชาวบ้านกินเหล้า เล่นการพนันต่อ <laughs> ใช่ไหม นี่อันตรายไหม เพราะนั้น จึงต้องเตือนกันให้มากว่าทำไงจะฟื้นพุทธศาสนา ที่เป็นของ หมู่บ้าน ท้องถิ่น ชุมชนเนี่ยให้มันขึ้นมา นี่คือฐานของพุทธศาสนา ถ้าอันนี้ไปหมด เราจะฟื้นข้างบนได้เท่าไหร่มันก็อยู่ไม่ยั่งยืน ไอ้การที่คนรุ่น อาจจะเรียกว่าคนส่วนชั้นกลางก็ได้นะโดยเฉพาะที่อยู่ในเมืองในกรุงเนี่ยมาสนใจเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดี แต่เป็นด้านหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับอาตมานะเคยเทียบ เหมือนกับเมืองอเมริกายุค พ.ศ. 2500 เศษๆยุคฮิปปี้ว่างั้นเถอะ ยุคตั้งแต่ไอ้อะไรนะ ดูสิ ก่อนฮิปปี้นั่นแหละเขาเริ่ม พอเริ่มขึ้นมาแล้วก็บอกยุคฮิปปี้ เรื่องสมาธิเรื่องศาสนาตอนออกก็เข้าไป นะแล้วก็ฮิปปี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญ ต่อจากนั้นมาเนี่ยแหละ ตั้งแต่ยุคฮิปปี้เรื่อยมาจนพวกนิวเอจอะไรพวกนั้นเนี่ย ก็ทำให้ฝรั่งเนี่ยรู้จักสมาธิ จนกระทั่งว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องสมาธิเดี๋ยวนี้ ฝรั่งเนี่ย แทบจะไม่มีแล้วที่ไม่รู้จักสมาธิ แต่หันไปเมื่อพ.ศ. 2500 อาตมาก็ ขอเล่าเรื่องเก่าให้ฟัง สภาพพุทธศาสนาตอนนั้น เวลานั้นนะประมาณ 2,500 หรือก่อน 2,500 นิดๆเป็นยุคที่คนไทยเนี่ยยังต่อเนื่องมาจาก ยุคเก่าที่มองความเจริญไปที่เมืองฝรั่งนะ คนบ้านนอก ก็มองความเจริญไปที่กรุงเทพ จะไปทีนี่เขาเรียกบ้านนอกเข้ากรุงนะ ก็จะมีเรื่องตลกขำๆเล่าให้กันฟัง แล้วส่วนคนกรุงเทพก็มองไปที่เมืองอเมริกาเป็นต้น ฝรั่งสมัยนั้น มาเดินในกรุงเทพไม่มีละที่จะแต่งตัว ง่ายๆต้องใช้สูท ชนิดเสื้อนอกอะไรต่ออะไรเต็มยศ คนไทยนี่มองฝรั่งก็คือโอ้โหเป็นคนที่พิเศษจริงๆเนี่ยสายตา สมัยนั้นนะ มองพุทธศาสนามองประเพณีไทยนี่เป็นเรื่องคล่ำครึ เป็นเรื่องน่าดูถูก คำว่าสมาธินี่จะไปพูด เนี่ย พวกเราเนี่ยคิดว่าไม่ทัน แต่ว่า อาตมาเนี่ยทัน เพราะอาตมาเข้ากรุงเทพในยุคนั้นเนี่ยพ.ศ. 2496เนี่ยแต่เข้าเป็นเด็กไปเรียนมัธยมตั้งแต่ 2491 นะ นี่ก็ 2496 2500 เนี่ยเป็นยุคที่เนี่ย คนไทยเนี่ยตื่นฝรั่ง ถือความเจริญเมืองฝรั่งดูถูกวัฒนธรรมประเพณีเรื่องพุทธศาสนาอย่างที่บอกเมื่อกี้ จะไปพูดสมถะวิปัสสนากรรมฐานสมาธิสมาธิที่เดี๋ยวนี้นะเป็นคำดีเหลือเกินนะสมัยนั้นเป็นคำที่เขาดูถูกเนี่ยจะไปพูดเชียวนะ แล้วก็มีผู้ที่เป็นผู้ใหญ่สมัยนั้น ที่ยังเอาใจใส่เรื่องพุทธศาสนาพยายามที่จะยกฟื้นฟู ยกตัวอย่างท่านหนึ่งเช่นหลวงปริญญาโยควิบูลย์ไม่ทราบเคยได้ยินชื่อ อันนี้เป็นตัวอย่างนะแล้วก็มาเนี่ยสายหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย ก็มี พระยารัตพีธรรมประคันทางเนี้ยอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์อะไรเนี่ย ซึ่งก็ไม่ใช่ชนหมู่ใหญ่ ที่จะสนใจเอาจริงเอาจัง นะก็รวมแล้วก็คือสภาพเป็นอย่างนั้น คนในกรุงเทพ ก็ไปอ่านว่า เขาไม่ได้เห็นความดีงามความประเสริฐและพุทธศาสนาหรอก พระสมัยนั้นบิณฑบาตนะกรุงเทพเนี่ย บางทีออกไปบิณฑบาตกลับบาตรเปล่าไม่ได้อาหาร มีอาหาร ก็ ไปถนนบางสายมีโยมบางท่านเนี่ยเขาตักบาตรเป็นประจำทุกวัน พระก็จะมุ่งไปที่บ้านโยมนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แหละสภาพนั้นคนสมัยนี้ไม่ทันต่อมาก็ เจริญกลายเป็นว่าคนชักจะ หายตื่นฝรั่งพอไอ้ยุคฮิปปี้มาหลังจากนั้นแล้วฝรั่งกลับตื่นสมาธิ สนใจกันใหญ่มีสำนักวิปัสสนามีอะไรกันที่เมืองฝรั่ง คราวนี้กระแสสมาธิกลับมาตื่นที่เมืองไทยด้วย เมืองไทยมันกลับไปว่า ฟื้นสมาธิเพราะฝรั่งนำนะ ต้องเข้าใจอันนี้ด้วย ถ้าฝรั่งไม่มีฮิปปี้ <laughs> สงสัยเมืองไทยยังหรอกนะสมาธิยังแย่อยู่ในป่าเลย เดี๋ยวนี้ก็เลย แม้แต่คำเก่าๆที่เราเรียกสมัยก่อนสำนักกรรมฐานสำนักอะไรเนี่ย ตอนหลังนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อนั้นน่ะแม้จะดีขึ้นแล้ว กระแสความเข้าใจก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีทุกคำ บางคำยังรู้สึกคลึอยู่ อย่างคำว่ากรรมฐานเงี้ย คนก็อยากไม่อยากฟังหรือรู้สึกมันไม่เข้ากับหู สมถะวิปัสสนาอะไรก็ยังค่อนข้างจะล้าๆอยู่สมาธินี่ขึ้นมาก เพราะนั้นเดิมที่เขาเรียกสำนักกรรมฐานเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกชื่อใหม่ว่าสำนักปฏิบัติธรรม สำนักปฏิบัติธรรมไม่ใช่ของใหม่ ไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่ของเก่าเป็นของใหม่ นะมามีกันขึ้นสมัยก่อนเขาเรียกที่ไหน เขาเรียกสำนักกรรมฐาน สำนักวิปัสสนานะ แล้วก็พอเรียกอย่างนี้แล้วทีนี้ก็อย่างที่ว่าเราก็ต้องระวังเพราะกระแสไอ้ที่มัน ฟื้นฟูความนิยมสมาธิเป็นต้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันตีกลับจากโลกสมัยใหม่ที่ว่าโลกตะวันตกเนี่ยตื่นตัวขึ้นมามีความรู้เข้าใจเห็นคุณค่าแล้วคนไทยกลับ เห็นตามไปยินดีตามหันกลับไปนิยมหันไปศึกษาใช่ไหมก็ได้ประโยชน์ก็กลายเป็นว่าคนชั้นกลางคนที่ค่อนข้างมั่งมีอยู่ในเมืองในกรุงเนี่ยกลับเป็นผู้สนใจแล้วมาเข้าสำนักปฏิบัติธรรม ส่วนคนบ้านนอกตามชาวกรุงมาเพราะว่าตอนนั้นก็ ชาวกรุงเขาก็ละทิ้งพุทธศาสนาแล้ว แล้วก็ ชาวบ้าน ก็ อยากจะเป็นอย่างชาวกรุง นะเพราะฉะนั้นเขาก็มองมุ่งมาที่ชาวกรุงเขาไม่มองไปที่วัดแล้ว วัดก็คลำคลือเพราะนั้นเขาก็ออกในทางที่จะทิ้งเหมือนกัน ทีนี้กระแสไอ้ที่มานิยมทางกรุงเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้สังคมมันก็ ค่อนข้างจะ ไม่ชัดเจนแล้ว เป็นระยะที่เราจะต้องมา ฟื้นฟูให้ดี ว่าทำยังไงตัวฐานรากของพุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ยมันจะมั่นคง นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระยะที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้าน คนไทย แม้แต่หมู่บ้านรู้ละทิ้งพุทธศาสนาแค่ไหน แต่ก่อนนี่หลวงพ่อในวัดนั้นเป็นที่เชื่อฟังของชาวบ้าน จะพูดอะไรต่ออะไรชาวบ้านก็เชื่อฟัง แต่เดี๋ยวต่อมานี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอาใจใส่เท่าไหร่หรอก ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า มีงานวัดกินเหล้า เล่นการพนัน มันเป็นไปได้ยังไงวัดมันกลายเป็นสถานที่อบายมุขไปแล้วใช่ไหม อันนี้ ศูนย์กลางของ ธรรมะ ของคุณธรรมความดีงาม มันหมด ความหมายแล้วพระพูดเขาไม่ต้องฟังแล้ว เนี่ย เขาก็อย่าไปยุ่งกับเขานะ <laughs> เขาจะเล่นเรื่องสนุกสนุกเรื่องการพนันเรื่องอะไรพวกนี้ ก็มีแต่อย่างนี้วัดก็กลายเป็นแหล่งของถ้ามางั้นก็เอาลานวัดเป็นที่ทำมหรสพในประเทศสนุกสนานทันสมัยที่สุดเลย แล้วก็เหลือเขาอยู่ที่มาผูกพันอันหนึ่งก็คือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธิเดชปาฏิหาริย์คล้ายๆว่าเหลือไอ้ตัว ที่จะมา ผูกกันไว้อยู่แค่นี้เอง กับพุทธศาสนาเนี่ย นี่แหละอาตมาว่า เวลาเนี้ยถ้าเราจะเอาจริงกันเนี่ยจะต้องฟื้น วัดในหมู่บ้านขึ้นมาให้ได้ ก็วัดในหมู่บ้านฟื้นขึ้นมาก็คือฟื้นประชาชนนั่นเอง จะทำไงให้ประชาชนเนี่ย ได้เข้ามาสู่พุทธศาสนาไม่ใช่ว่า เวลามีงาน ตั้งวงเล่าเตรียมไว้ เข้าพิธีรับศีล ปากรับบ้างไม่รับบ้างรับไปอย่างนั้นเองรับศีลมีความหมายอะไรเดี๋ยวนี้ <laughs> ใช่ไหมเลยพอ พูดไปอย่างนั้นเอง พระให้ศีลก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะนั้นมันเหลือแต่รูปแบบ ก็เคยเปรียบเทียบไว้ ว่าพุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ยมันใกล้จะเหมือนกับเหลือ น้ำที่เหลือแต่ขวดเปล่า เช่นพิธีกรรมเป็นต้นรูปแบบสิ่งต่างๆที่เป็นรูปแบบ แม้แต่วัดวารามเนี่ย เราก็เปรียบเหมือนกับขวดน้ำ ไอ้ตัวสาระก็คือตัวธรรมะ ตัวเนื้อแท้พุทธศาสนาที่มีพระมีการศึกษาเล่าเรียนมีการสั่งสอนประชาชนให้ธรรมะประพฤติปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆอันนี้คือน้ำที่เป็นเนื้อใน ทีนี้น้ำในเนื้อในเนี่ยตอนนี้มันกำลังหมดไปแล้ว ทีนี้ก็ยังดีที่ยังมีขวด ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะขวดนี้มีประโยชน์มากอย่าไปนึกว่าขวดไม่มีประโยชน์รูปแบบเนี่ยพิธีกรรมใครว่าไม่สำคัญ รูปแบบมีประโยชน์ เนื้อมันหมดไปเปลือกมันยังอยู่ เราต้องรีบใช้ประโยชน์เปลือก รีบเอาเนื้อกลับมาใส่ ทำไงจะเอาน้ำกลับมาใส่ขวด <laughs> ให้ขวดมันเป็นขวดที่ไม่เปล่าตอนนี้มันจะเป็นขวดเปล่าเพราะนั้นเวลานี้สำคัญมาก เอาน้ำมาใส่ขวดให้ได้